มาดูเรื่องผมไม่อยากจะข้ามไปเรื่องนี้น่าหดหู่จริงๆเป็นกรณีที่คุณต้นอ้อนะ มูลนิธิเป็นหนึ่ง คุณชลิดาพาลมาศ อ่านผิดขออภัยนะ พาหญิงสาวผู้เสียหายไปร้องขอความเป็นธรรมกับผบ.ตร.หลังจากถูกแฟนอดีตแฟนหนุ่มซึ่งเป็นตำรวจคอมมานโด เลิกคบกัน1 ปี ทักมาขอมีเพศสัมพันธ์ทั้งที่เธอก็มีแฟนใหม่ไปแล้ว ขู่ว่าถ้าไม่ให้จะปล่อยคลิปลงโซเชียล โดยที่ในเวลาต่อมาก็ปล่อยคลิปจริงๆฝ่ายผู้เสียหายทนไม่ไหว ถูกข่มขู่ มาร้องกับมูลนิธิเป็นหนึ่งเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
แล้วคุณต้นอ้อเนี่ยบอกว่านายตำรวจคนนี้เคยไกล่เกลี่ยกับผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เมื่อ 4 กุมภาที่ผ่านมาค่ะ
ชดใช้ไป400,000ก็ลักษณะเดียวกันคือขู่เอาคลิปเข้าไปลง
ตอนนั้นผู้บังคับบัญชาก็ไปด้วยแล้วก็ขอให้ยอมความเพราะทำอะไรไม่ได้คลิปมันลงไปแล้ว
แต่ก็ปรากฏว่าลายล่าสุดก็มาเกิดขึ้นอีกใช่ไหมน้องไบร์ท
อันนี้คือรวบรวมความกล้าค่ะเพื่อเธอบอกอยากจะปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะนายตำรวจคนนี้ไม่ได้ทำกับเธอคนเดียวแต่ก่อนหน้านี้ทำกับคนอื่นมาแล้วมีผู้เสียหายอย่างน้อย3 ราย
คุณต้นอ้อเนี่ยบอกไม่ได้สำนึกเลย4 กุมภาไก่เกลี่ยอีกเคสหนึ่ง6 กุมภาเอาคลิปมาลงต่ออีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น คงจะคิดว่าเจ้านายไปเคลียร์ให้หรือเปล่าก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับผบ.ตร.ผู้เสียหายเนี่ยเล่าว่ายังไงน้องผู้หญิง
รู้จักคบหากับนายตำรวจคนนี้เมื่อตอนต้นปี 65 ค่ะก็ไปอาศัยอยู่ด้วยกันที่แฟลตแห่งหนึ่งช่วงแรกฝ่ายชายก็ดูแลเอาใจใส่ดีแต่เขามีเรื่องนิสัยเจ้าชู้มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาตลอดช่วงที่มีความสัมพันธ์กันเธอก็ยอมรับว่ามีการถ่ายคลิปนะคะแต่ตอนนั้นก็คือคบหาเป็นแฟนนะคะด้วยความรักก็เชื่อแล้วก็ไว้ใจฝ่ายชายไม่คิดว่าจะถูกทำร้ายในภายหลังทีนี้เลิกกันก็ไม่ได้เจอกันอีกแต่คุยกันทางแชทไลน์ฝ่ายชายขอให้ออกมาหาเพื่อมีความสัมพันธ์และพอเธอปฏิเสธจะไม่ไปก็ส่งคลิปมาข่มขู่เธอบอกเคยร้องไปที่ต้นสังกัดก็ถูกขู่ว่าเดี๋ยวจะส่งคลิปกับภาพโป๊เปลือยของเธอให้ที่ทำงานเพื่อให้เธอได้รับความเสียหายแล้วก็ดูถูกอาชีพที่เธอทำอยู่ด้วยบอก
ไม่มีความเป็นผู้ชายเลย
ค่ะแล้วก็ไม่ควรจะอยู่ในองค์กรตำรวจต่อไปต้องการให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
คบหากันได้นานเท่าไหร่ก่อนที่จะเลิกรากันไป
ก็1 ปีโดยประมาณค่ะแล้วเขาก็เรียกหนูไปหาหนูพยายามอ้างว่าหนูทำงานพยายามอ้างว่าหนูไม่ว่างแต่เขาก็จะเอาเรื่องคลิปเรื่องรูปมาขู่หนูตลอดค่ะหนูบอกว่าถ้าเขายังขู่หนูอยู่แบบนี้หนูจะไปร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาเขาเขาก็ขู่หนูกลับมาว่า ก็จะส่งคลิปส่งรูปภาพโป๊เปลือยของหนู ให้ทางที่ทำงานหนูเหมือนกันคือตอนที่ขู่อะค่ะคลิปมันมียอดดูอยู่9วิวแล้วค่ะ
ครับ
ส่งผลกระทบทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะทั้งด้านครอบครัวเรื่อง
ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้รองโฆษกสตชใช่ไหมน้องไบร์ท
พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอ
บอกเลยว่าผบ.ตร.ทราบเรื่องกำชับให้ดำเนินการเคร่งครัดเลย ในคดีนี้ โดยที่ผู้บัญชาการสอบสวนกลางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชมอบหมายให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วกำกับดูแลเรื่องวินัย ขอให้ผู้เสียหายมั่นใจเลยนะ เรื่องแบบนี้ลูกผู้ชายเขาไม่ทำกันเลวร้ายเป็นตำรวจแม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่มีผลต่อภาพลักษณ์ตำรวจรุนแรง ต่อมา พลตำรวจตรีจรูญเกียรติยืนยันนะครับทุกผู้ชมครับว่าประสานนัดหมายให้ผู้ถูกกล่าวหาชื่อ10ตำรวจโทสุเมธ เป็นผบ.หมู่กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย ผู้ถูกกล่าวหามาพบวันนี้ เพื่อจะซักถามข้อเท็จจริง เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับทุกผู้ชม เราตามกันดูต่ออ่ะ